แนะนำ 4 อันดับมือถือสเปคแรงความจำเยอะจอใหญ่และน่าใช้มากๆในงบไม่เกิน 3,000 บาท มือถือที่เอามาแนะนำแต่ละรุ่นจะมีจุดเด่นที่ความจำเยอะ จอใหญ่ refresh rate สูง แบตค่อนข้างเยอะ และบางตัวก็ยังมีดีไซน์สวยมากๆ ที่สำคัญคือมีลำโพงคู่ด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รุ่นแรกหรืออันดับที่ 4 ของวันนี้จะเป็น ZTE Blade A54 ก็เป็นมือถือราคาถูกความจำเยอะ และน่าใช้มากๆอีกหนึ่งตัว มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ IPS LCD 6.6 นิ้ว ความละเอียดเป็น HD Plus แล้วก็ Android เป็นเวอร์ชัน13 ในส่วนของ CPU ก็จะเป็น Unisoc SC9863A RAM 4 GB ให้ความจำมาเยอะถึง 128 GB แล้วก็เพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลัก 13 ล้าน แล้วก็กล้อง AI กล้องหน้า 2 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power แบต 5,000 มิลลิแอมไม่รองรับชาร์จเร็ว แต่พอร์ตชาร์จก็เป็น USB-C ตามสมัยนิยม โดยจะมีราคา 2,699 บาท ถ้าต้องการมือถือจอค่อนข้างใหญ่ Android เวอร์ชันใหม่ ยังดาวน์โหลดแอปได้ทุกแอปในปัจจุบัน แถมยังมีความจำเยอะ แบตอึด มีสแกนนิ้ว ฟีเจอร์ครบ รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และเน้นที่ราคาถูก เน้นใช้งานทั่วไปเป็นหลัก ก็ไปจัดตัวนี้มาได้เลย คุ้มค่าแน่นอน สำหรับรุ่นต่อมาหรือว่าอันดับที่ 3 จะเป็น Benco V91 จุดเด่นของเขาก็จะเป็นหน้าจอ IPS LCD 6.56 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD Plus ที่เด่นกว่าตัวแรกก็คือ refresh rate หน้าจอ 90 Hz Android เวอร์ชัน13 CPU แรงขึ้นเล็กน้อยเป็น Unisoc T606 RAM 4 GB ความจำเยอะเหมือนกันที่ 128 GB แล้วก็เพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลักจะมีความละเอียด 13 ล้าน มาโคร 2 ล้าน และกล้องวัดระยะอีก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power แบต 5,000 มิลลิแอมพอร์ตชาร์จเป็น USB-C และชาร์จเร็ว 18 วัตต์ แรม 4 ความจำ 128 ตอนลดราคาจะขาย 2,441 บาท แต่ถ้าเป็นแรม 8 ความจำ 128 จะมีราคา 2,862 บาท ถ้าเทียบกับตัวแรกผมมองว่าตัวนี้จะคุ้มกว่า ได้จอ refresh rate สูงกว่า CPU แรงกว่า จอใหญ่เหมือนกัน ความจำเท่ากัน แต่มีกล้อง 3 ตัว กล้องหน้าความละเอียดสูงกว่า มีสแกนนิ้วเหมือนกัน และรองรับ Wi-Fi 5 GHz เหมือนกัน แบตเยอะเท่ากัน แต่รุ่นนี้จะชาร์จไวกว่าที่ 18 วัตต์ ถ้าเน้นความคุ้ม ตัวนี้จะน่าสนใจมากกว่า ถ้าต้องการมือถือจอ refresh rate สูง แต่ความจำเยอะ มีสแกนนิ้ว ฟีเจอร์ครบ ชาร์จไว แบตอึด คุ้มค่าและก็ราคาถูก ก็ไปจัดตัวนี้ได้เลยสำหรับความลื่นไหลก็ทำได้ดีกว่าตัวแรก แล้วก็เล่นเกมกราฟิกกลางๆ อย่าง Free Fire RoV ปรับต่ำพอได้ รุ่นต่อมาหรือว่าอันดับที่ 2 ของวันนี้ก็คือ Infinix Smart 8 มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ IPS LCD 6.6 นิ้ว ความละเอียด HD Plus ที่เป็นจุดเด่นก็คือ Refresh Rate 90 Hz Android Go Version 13 CPU Unisoc T606 RAM 4 GB ความจำเยอะถึง 128 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ มีกล้องหลังมาให้ 2 ตัว ตัวหลัก 13 ล้านและกล้อง AI กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power แบต 5,000 มิลลิแอมไม่รองรับชาร์จเร็ว แต่พอร์ตชาร์จก็เป็น USB-C โดยจะมีราคา 2,999 บาท ถ้าเน้นที่จอใหญ่ refresh rate สูงความจำเยอะ มีสแกนนิ้วฟีเจอร์ครบ แบตอึด แล้วก็เน้นใช้งานลื่นกับความคุ้มค่าเป็นหลัก รุ่นนี้จะน่าสนใจมากๆ สิ่งที่ผมชอบในรุ่นนี้ก็คือการดีไซน์มันสวยมากๆ ถ้าเทียบกับราคา 2,900 บาท แถมยังมีจอ 90 เฮิรตซ์ความจำ 128 กิก รองรับ Wi-Fi 5 GHz ให้ฟีเจอร์การใช้งานมาค่อนข้างครบ และ CPU Unisoc T606 ซึ่งก็มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แถมยังเล่นเกมกราฟิกกลางๆ อย่าง Free Fire หรือว่า ROV ปรับต่ำๆพอได้ ถ้าเน้นที่ความคุ้มชอบในการดีไซน์ และไม่ได้ติดว่าเป็น Android Go ซื้อรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน และแล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายหรืออันดับที่ 1 ของเราในวันนี้จะเป็น Tecno Spark Go 2024 มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD 6.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD Plus และมี Refresh Rate 90 Hz Android Go Version 13 CPU จะเป็นตัวยอดฮิตสำหรับมือถือสเปคแรงราคาประหยัดอย่าง Unisoc T606 เริ่มต้นที่ RAM 3 GB ความจำ 64 GB และสูงสุดที่ RAM 4 ความจำ 128 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลัก 13 ล้านและกล้อง AI กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้ามีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power ที่เด่นกว่าตัวอื่นก็คือมีลำโพงคู่ ในส่วนของแบตจะมีความจุ 5,000 มิลลิแอมไม่รองรับชาร์จเร็ว แต่พอร์ตชาร์จก็เป็น USB-C ตามสมัยนิยม แรม 3 ความจำ 64 ตอนลดราคาขายแค่ 2,299 บาท แต่ถ้าเป็นแรม 4 ความจำ 128 ก็จะมีราคา 2,999 บาท ถ้าเน้นที่ความครบ เน้นการใช้งานที่ครบครัน อยากได้ความคุ้มค่าและใช้งานระยะยาว ก็แนะนำเป็น 128 กิกจะดีกว่า ใครที่เน้นความคุ้ม เน้นดีไซน์สวย และต้องการสเปคครบที่สุด ดีที่สุดและสวยที่สุดในราคา 3,000 บาท ก็ไปจัดตัวนี้แบบไม่ต้องลังเลได้เลย ได้ทั้งจอค่อนข้างใหญ่ refresh rate 90 Hz ได้ความจำเยอะแบตอึดฟีเจอร์ครบ มีสแกนนิ้ว มีลำโพงคู่รองรับ Wi-Fi 5 GHz และ CPU ค่อนข้างแรงอย่าง Unisoc T606 มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็เล่นเกมกราฟิกกลางๆ อย่าง Free Fire RoV ปรับต่ำพอได้ ถ้าชอบในจุดเด่น ชอบในการดีไซน์ หรือเน้นที่ความคุ้มค่าสเปคครบ และที่เป็นจุดเด่นที่สุดในราคานี้ก็คือมีลำโพงคู่ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจจริงๆ ใครชอบหรือว่าสนใจ หรืออยากได้รุ่นไหน ก็ไปหาดูตามห้างหรือศูนย์ใกล้บ้าน แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งออนไลน์ อยากได้ร้านที่ไว้ใจได้ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของคนดูที่อยากสั่งออนไลน์ ถ้าอยากได้ร้านที่ไว้ใจได้และขายของแท้ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกร้านไว้ใจได้แน่นอน ถ้าชอบการแนะนำมือถือราคาถูก แต่สเปคโหด และดีไซน์สวยแบบนี้ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจากคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจก็ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดี และราตรีสวัสดิ์กันทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ